อ่าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ ผมจะได้พาพี่น้อง ลุยป่าลุย โคกเนาะพี่น้องเนาะ สิไปหา เห็ดปวก แต่ข่าวว่าเพิ่นเห็ดปวกออก เอาไปเบิ่งกันไปลุ้นกันว่าสิได้หรือเปล่า เพราะว่า ตั้งแต่มานี่ ทั้งบ่ได้ถ่ายคลิปเห็ดปวกเลยนะ ได้ยินข่าวก็เลย ที่ได้ไปหาละบาด หามาลุ้นกันพี่น้องว่าสิได้หรือบ่ได้ คิดว่าได้อยู่เพราะว่า โคกที่ผมสิไปเนี่ย เพราะมันเคยออกอยู่นะ บ่แม่นโคกดอกใต้หน้านะ เอาพี่น้องไปลุ้นกันครับ ไปกันเลยครับ ปูนกล้วยหอมไปแล้ว โอ้พี่น้อง นี่เห็ดหยังนี่ มันคือ เห็ดปวก เห็ดปวกเลยพี่น้องเอ้ย เห็นปะ พี่ดอกหนึ่ง ดอกบางใหญ่หนึ่งดอก นี่ บ่ผิดหวังบ่ผิดหวังมื้อนี้ แต่พอปนพอแจวอยู่ โอ้ใส่เบิ่งดู โอ้ โอเคโอเค แต่พอปนอยู่ ตัวนี้ได้ซะ โอ้ เน่นโพด โอ้พี่พี่ พี่น้อง พี่ดอกหนึง อืม นี่แถวบ้านผมเอิ่นเห็ดปลวกตาบเด้อพี่น้องเด้อ เห็ดปลวกตาบ จะจิ้มให้พี่น้องเบิ่ง โอ้เขาอยากสนินโอ้ นี่พี่น้อง นี่แม่นอยู่บ่นี่ โอ้ตัวนี้บ่แม่น เอาโอเค พอปนพอปนนี่ ดอกใหญ่เลย โอเคเห็ดปวกตาพี่น้อง มีอยู่บ่ โอ้พี่น้องพี่ จีมันจีมันโอ้พกไว้พกไว้ โอ้จีมัน โอเคโอเค ได้อยู่ได้อยู่ โอเคพี่น้อง ไปต่อ เอาพี่น้อง สีอยู่ลืมได้กันบ่พ้น สายตา ของผมได้ โอ้แม่นเห็ดปวกอยู่บ่นี่พี่น้อง บ่แน่ใจ เดี๋ยว มันอยู่เพราะว่ามันอยู่ไกลเห็ด พี่เบื่อนะ เดี๋ยวเอาไปแม่ แม่บ้านสแกนเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าแม่นอยู่ดิ ว่ามีจุดไอ้ ออกสีเหลืองๆคือออกดอกเดียวนะ เอา แม่นหรือบ่แม่นเดี๋ยวไปถามแม่บ้านเบิ่งครับพี่น้อง โอเคครับลุยต่อ โอ้ยพี่น้องเอ้ยมาบ่ทันเฒ่าเบิด โอ้ยเสียดายเด้มื้อ โอ้ยมาบ่ทัน ดอกนี้เป็นตาใส่ได้อยู่บ่ เห็นมีอยู่ดอกหนึงพี่น้อง อืม เลิกหลายคนบ่กล้าเข้ามาเนาะ เนี่ยพี่น้อง เห็ดปวกเด้บ่แม่น เห็ดอย่างอื่นเนี่ยโอ้ย เสียดาย เฒ่าแห้ง โอ้ยเสียดายเด้พี่น้อง แต่ว่าดอกนี้ สิฟื้นเอาอยู่ พอได้อยู่ อยู่กลางโคกกลางป่านะคนบ่ กล้าเข้ามา นี่กัน เหี่ยวบ่ละ โอ้ย เสียดายเสียดาย โอเคไปต่อ อ่า พี่น้องพออีกดอกหนึง เจอแต่ดอกเทาๆ โอ้ย มีอยู่บ่ มีอะไรนี่บ่ หน่อยเลยมีดอกเดียว ดอกเดียวก็ เทาแล้ว มีอยู่บ่ มีอีกหรือเปล่า มีดอกเดียวพี่น้อง เอาไปต่อ เอาพี่น้อง โอเค เอาอีกดอกหนึงละ ดึงเอาเลยโอ้ดึงบ่ได้ <laughs> นี่อีกสองดอก หรือ เนี่ยลือพี่ มีอยู่ มีอีกไหม โอ้นี่เด้ น้องอีกดอกนึง โอ้เห็ดเถาเบิดละ โอ้ยเสียดายเด้พี่น้อง ดูดู หอยหอมเย็นเฮ็ด หอยหอม เอ๊ะดึงเอาเลยพี่น้อง เอาเลย โอเค ไปต่อ โอ้พี่น้อง เจออีกดอกนึงละ เถาเบิดละ <laughs> โอ้ยโอ้ยเสียดายขนาด บ่ได้มาเบิ่งนะ เถาเบิดโอ้ เสียดาย โอเคไปต่อพี่น้อง โอ้พี่น้อง บ่รู้ว่าเห็ดหยังแต่ว่าคือเห็ดเห็ดบดนะ แต่ว่าคืองามแท้ งามขนาดนั้นนะ เห็ดหยังเนาะบาด จักเห็ดหยังเด้อพี่น้องเด้อ บ่กล้าเก็บไป เอาโอเคไปต่อพี่น้อง เห็ดปวกตาบใหญ่พี่น้องอ๋อพี่น้องสรุปผลงาน วันนี้ก็ได้พ่อแกงอยู่ว่าสิ ว่าสิบ่ได้ก็ได้อยู่ แต่ว่าดอกนี้ใหญ่ขนาดพี่
ไปอันขัว
ดอกนี้เห็นนี่งามขนาด แกงได้อยู่เด้เนาะ พี่ งามงาม
ไปแกงไปกับเฮ็ดแดง
ในบ้านว่าขัวป่นมันว่า แต่ว่ามีดอกนี้ละงามที่สุดแล้ว เอาโอเคพี่น้อง คือเฒ่าคือเจ้าของในบ้าน <laughs> โอ้สมใจแล้วสมใจอยากแล้ววันนี้ ว่าสิบ่ได้แต่ว่าได้แต่เห็ดปวกตาบเด้อพี่น้องเด้อ เห็ดปวกจิกบ่ได้ โอ้สวรรค์นะ โอเคพี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณหลายๆเด้อครับ ขอบคุณครับ